สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์ ตอนแรกอาจจะมากรุงเทพเฉยๆ แต่ว่า ทำการตกเครื่องไปแล้วนะคะ ก็หนูดูว่าเครื่องมันขึ้น 10:35 ฉันก็มัวแต่งสวยอยู่บ้าน สรุปเครื่องบิน 10:10 แล้วมันต้องเช็คอินก่อน 40 นาที แล้วหาเว็บเช็คอินออนไลน์ไม่เจอ ถึงต้องไปตรงนู้น ซึ่งมาแล้วปุ๊บ เคาน์เตอร์ปิด ไม่มีใครช่วยอะไรได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ทำ flight ตัดไป แล้วก็เสียตังค์ไป เพิ่มอีก 1,001 บาท เอ้ย
1,100
1,100 บาท ก็ดวงมันจะ ยังไงอะ
เสียตังค์
เอามันจะเสียตังค์คือเรื่องของเรื่องคืออยากอยู่กับเพื่อนก่อน
ดูคนมันจะเสียเนาะ เอออยากอยู่กับเพื่อนต่อก็ไม่บอก
อยากอยู่กับเพื่อนต่อก่อน ก็เลย เดี๋ยวไอ้ที่บ่ายโมงกว่า
โอเค ไป
เจเจกำลังพยายามทำการเช็คอินออนไลน์ให้ผมอีกรอบ
โอเคค่ะเช็คอินแล้ว โอเคมา
ในรอบ ถึงกรุงเทพบ่าย 3:35
มาเอาเลยนะ
เลื่อนไฟใช่ปะก็เลยมาทำบุญก่อน แบบฟาดคงฟาดเคราะห์ไปไม่เป็นไรก็มาทำบุญกับเพื่อนๆก่อนถือว่า ซื้อเวลาอยู่กับเพื่อนแล้วกัน
วัฑฒันติอายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
บ๊ายบาย
สวัสดีชาวโลก ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว หัวยุ่งมาก โอ้ my god เดี๋ยวเราจะต้องไปแต่งตัวกันใหม่นะคะ
ทำการถึงสนามบินแล้วนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไร ไปเลยดีกว่า
บ๊ายบาย ดูแลตัวเองนะ
ไปจริงๆแล้วนะ
จุ๊บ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 
เจอกันอีกทีน้องเป็นสาวแล้วนะ
ไปลูกไป
บาย
ไปเลย
ทำไมกล้องมันดูแบบ delay delay ไงไม่รู้ นั่นแหละ เราก็ขึ้นเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องกันอีกทีที่มิวนิกนะทุกคนก็ชิวๆไม่มีอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยมี Let's go.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you
Well, good morning, Munich, Germany นะคะ
now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room.
ตอนนี้ gate เรียกแล้วเรากำลังจะไปบรัสเซลส์กันแล้วนะคะอยากจะบอกว่าตอนมาที่เยอรมันเขาโหดมากเลยนะคะเขาแบบขึ้นเสียงฉันจะร้องไห้แต่ก็ <laughs> ผ่านมาได้ ค่ะไปกันต่อ
You and me just
อีก2 ชั่วโมงเจอกัน นั่งนานมากนะรอบนี้ หรือเปล่าวะหรือเท่าเดิม เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ไปเจอกันที่บรัสเซลเลยดีกว่าค่ะ
with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
พอดีอันนี้คือสนามบินบรัสเซลนะทุกคนแฮ่รอบนี้มาง่ายกว่ารอบที่แล้วไม่ struggling บอกกับสติของฉันที่มีน้อยนิดอยู่ตอนนี้ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีก็โอเค ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ เย้
I don't know how. You and me just know how.
นายฉันหากีตาร์ไม่เจอแป๊บนะ คือกีตาร์เราต้องไปหาที่ไหนอ่ะ คือเขาไม่ได้โหลดมาใต้นี่หรอ หรือยังไงอ่ะ คือแป๊บนึงกีตาร์หาย เอ๊ะ Excuse me, sir.
So look at
Yeah, special luggage.
that's there. This office normally.
Over there?
Yeah.
Okay, thank you very much. Excuse me? Excuse me? Where can I get the special luggage?
So what are you waiting for?
Guitar.
Guitar.
Yes. But not this one.
Ah,
Another one. Yeah. The
where do you come from?
Thailand. Bangkok. I transfer from Munich.
Really?
นายฉันได้กีตาร์มาแล้วนะ ฉันปวดฉี่มาก ขอไปหาอะไรกินแล้วไปฉี่แป๊บ Bonjour everyone. โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอแม่ที่รถนะ ถึงแล้ว โอ้ยมือสั่น โอ้ยถึงแล้วแม่ Yeah. อากาศดีมาก 13 องศา ฮ่าเย็นสบายมาก คือแม่มานะฮะ บอกมือ โยโบรเราถึงแล้วนะ เอ้ยไม่ถึงหรอก ตอนนี้เราจะมาเอาซิมนะฮะ เราจะมาซิมที่ม่วงๆตรงนี้ ตรงโน้น ฉันต้องใช้ซิมและใช้เน็ต แล้วก็ parking สวัสดีจากนามูจ้า คือถ้าเห็นว่าเราหน้าสดมากก็ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าตั้งแต่ลงเครื่องยังไม่ได้แต่งหน้าเลย ยังไม่ทำอะไรกับหน้าเลย ฉันก็คือสดกว่านี้ก็คือไม่รู้อะไรแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมากินพิซซ่ากันนะคะ อันนี้ก็คือ ร้านอาหารต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินให้ดูประมาณนี้วันนี้ ก็คือฉันมาจากไทยกินอาหารไทยจ้ะ From Bangkok to Normal ว่าจะว่าก็ว่าไม่ได้เลยเพราะว่า อร่อยมาก มันถูกปากหนูมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เราเจอเพื่อนเก่าด้วยนะคะ เดินไปแล้วเมื่อกี้ เราจะตามหา University กัน ยังไม่ได้กลับบ้านเลย เราจะกลับบ้าน Welcome to Thai Store ค่ะ Let's go เนี่ยจ้าต่างๆ เลือกของกันเถอะ ถึงบ้านแล้วสปริงสวยมาก ข้างนอกแบบ oh my god เดี๋ยวไปเอา นี่คืนที่พี่ๆแฟนคลับเอามาให้ตอนขึ้นสนามบินนะน้องก็จะ มานั่งอ่าน ขอบคุณนะนิว สวัสดี อันนี้เรามาแวะบ้านเก่านะ มีจากุชิด้วยนะจ๊ะ นี่คือเคยเป็นบ้านเก่าแต่ว่าตอนนี้ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะ ทุกคนเราจะรีวิวหลังบ้าน มาแบบทำความสะอาดนิดนึง นี่มีแทมเบอรีนน้องๆ ฉันอยากเป่าแดนดีไลออนมากแบบนะ คือเห็นมาสักพักแหละ โอเค ประมาณนี้ทุกคน นี่นะจะเป็นสภาพบ้านเก่า ฮะโอเคค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเรียน หนังสือกันแล้ว ใช่แล้ว ถือว่าเป็นการปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะ คือเมื่อวานก็ไม่ค่อยได้ปิดคลิปใช่ปะเพราะว่า นั่นแหละ คือหน้าสดมากฉันก็ไม่อยากถ่ายคลิป แล้วก็ <coughs> ยุ่งนู่นนั่นจัดของก็ถือว่าเป็นการปิดคลิปวันนี้เลยนะกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เพราะว่า ก็จะมีอีกหลายๆอย่างมานะ บ๊ายบาย
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.